ลูกคัดจมูกตอนกลางคืนนอนไม่ได้ หายใจไม่ออก ร้องไห้งอแง ไม่ยอมกินนม จะทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องแม่และเด็ก ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาเล่าเรื่องของเด็กที่มีอาการคัดจมูกตอนกลางคืน นอนไม่ได้ นอนลำบาก เกิดเนื่องจากแพ้อากาศนะคะ การแพ้อากาศนี่ก็ทำให้เด็กมีเยื่อบุจมูกข้างในนะคะ บวมขึ้นจากการที่อากาศเย็น สาเหตุที่2ก็คือ มีฝุ่นหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าจมูก จมูกก็เลยพยายามขับสารคัดหลั่งก็คือน้ำมูกหรือน้ำเมือกออกมากำจัด เพื่อจะมาจับเอาฝุ่นเอาสิ่งแปลกปลอมนั้น มันก็เลยเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้เด็กหายใจลำบาก อึดอัด หายใจไม่ออก อันที่3ก็คือเกิดจากจมูกแห้ง ร่างกายก็เลยผลิตเมือกออกมาหล่อลื่น ทำให้มีน้ำมูกหรือว่าสารคัดหลั่งออกมาทำให้เด็กหายใจไม่ออก อึดอัด อันที่4ก็คือในห้องนั้นมีฝุ่นละอองเยอะทำให้เด็กแพ้นะคะ ทางแก้ไขก็คือ ต้องรักษาห้องให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผ้าห่มที่นอน หรือว่าตู้ ก็อย่าให้มีฝุ่นนะคะ ทางที่ดีก็คือให้มีของน้อยที่สุดในห้อง แล้วก็ถ้าลูกจมูกแห้งก็หยอดด้วยน้ำ หรือว่าล้างจมูกก็ได้นะคะ จะทำให้เยื่อบุจมูกชุ่มชื้น หรือว่าใครที่ไม่ชอบล้างจมูกก็จะใช้วัสลีนนะคะ วัสลีน ไปแปะ ไปป้ายข้างในนะคะ ก็จะให้ความชุ่มชื้นมากขึ้น ไม่แนะนำให้ใช้สารระเหย อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หอมระเหย ทาอกคอและจมูกอะไรแบบนี้ก็ไม่ควรใช้นะคะ เพราะว่าสารระเหยพวกนี้นะคะจะไปกดระบบประสาท เป็นอันตรายต่อลูกนะคะ พวกน้ำมันหอมระเหยหรือว่าครีมหรือว่า สารหอมระเหยพวกนั้นไม่ควรจะเอาไปทานะคะ ทาอกได้แต่ไม่ควรจะทาไปในจมูก แล้วก็อย่าลืมตรวจดูนะคะ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในจมูกลูกหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นเศษไม้เศษดินเศษผ้า หรือว่าเป็นเมล็ดของพืช หรือว่าเป็นแมลงสัตว์อะไรที่เด็กยัดเข้าไปนะคะ หรือว่ามันบินเข้าไปแล้วมันตายอยู่ข้างใน เราตรวจสอบหาสาเหตุถ้ามีสิ่งแปลกปลอมก็เอาออกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดให้ลูก ลูกก็จะได้หลับได้สบายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้เอากะละมังใส่น้ำ ไปวางไว้ในห้องค่ะ อันนี้มันก็จะช่วยให้ห้องมีความชื้นมากขึ้น เด็กที่เคยจมูกแห้งหรือว่าอากาศแห้งๆ เขาก็จะได้รับความชุ่มชื้น เขาก็จะหายใจได้สะดวกขึ้น หรือบางคน ไม่ได้เอากระมังน้ำไปวาง แต่ว่าเอากระมังแล้วก็ใส่ผ้าชุบน้ำไปวางก็ได้นะคะ หรือว่าไม่มีกระมัง แต่ว่าเอาเป็นผ้าชุบน้ำไปวางไว้ข้างๆเตียงใกล้ๆกับที่ลูกนอนก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือบางคนก็จะใส่หอม หมายถึงหัวหอมซอยนะคะ ก็จะทำให้หายใจโล่งขึ้นได้เหมือนกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าวิธีนี้ก็จะทำให้ลูกของเราไม่มีอาการภูมิแพ้อากาศ แล้วก็ลดอาการคัดจมูก นอนได้ไม่หงุดหงิดตอนกลางคืนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลี้ยงลูกได้ดีไม่มีปัญหาเรื่องการคัดจมูกนะคะ ลองใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องแม่และเด็กนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ